อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ และสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปของเราประจำสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยของโลกสวยด้วยมือเรานั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านดุอาพร้อมๆ กันก่อนนะคะ Satu tangan bilangan lima, dua tangan bilangan 10, angkat tangan kita berdoa kepada Tuhan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, lapangkanlah hatiku dan mudahkanlah urusanku, lancarkanlah lidahku supaya mereka faham perkataanku. Amin. โอเคนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ในบทเรียนของเรานะคะ วันนี้มุรอบเบียะห์มีคำคล้องจองใหม่ๆ ให้กับพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆ กันเลยค่ะ โอเคนะคะ เรามาอ่านคำคล้องจองพร้อมๆ กันก่อนนะคะ คำคล้องจองมีชื่อว่า เต่ากับงูและเจ้ากาเจ้าปัญญานะคะ ก่อนแต่ครั้งเก่าพอดู เต่ากับงูหากินในนา เต่าโตไวใหญ่ในนา ผักปูปลาหากินพออยู่ อยู่มาวันเต่าเดินไป เหยียบอะไรเอ๊ะลองมองดู ฝ่ายเจ้างูโกรธเป็นไฟ เก่งอย่างไรไหนลองมาสู้ เต่าตกใจกล่าวโดยไว โปรดอภัยฉันไม่ทันดู ฝ่ายเจ้างูฉกทันใด เต่าหดไปซุกในกระดองอยู่ ฝ่ายเจ้ากาเจ้าปัญญา โฉบลงมาใช้วาจาดู เต่าหมดภัยใหญ่กว่างู เต่ามีครูหัวยืดหดได้ ฝ่ายเจ้างูบอกกับกา โปรดช่วยพาฉันไปพบครู ฝ่ายเจ้ากาชอบกินงู โฉบคอชูงับงูจนตาย โอเคนะคะ กลับมาเข้าสู่ในหน่วยการเรียนรู้ของเรากันบ้างนะคะ วันนี้เราจะได้เรียนในหน่วยของโลกสวยด้วยมือเรานั่นเองค่ะ ในหน่วยนี้นะคะเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ยังมีการอนุรักษ์นะคะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็ประโยชน์และโทษที่เกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยโลกสวยด้วยมือเรา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักคุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 คุณครูอมรรัตน์สะหงทอง ครูเมย์ค่ะ คุณครูพรรณรายผิวทองงาม ครูยีนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนเรื่องที่ 1 กันเลยค่ะ เรื่องความหมาย ประเภทของสิ่งแวดล้อม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ความหมายของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกันค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยไม่มีใครสร้างขึ้นมา เช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำ ลำธาร ทะเล สัตว์ป่า ซึ่งเราจะสามารถพบเห็นได้อยู่ทั่วไปค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ความหมายของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้ เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง หรืออาจสร้างขึ้นด้วยเหตุจำเป็น ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์ บ้าน ตึก เครื่องใช้ไฟฟ้า และสิ่งของอีกมากมายค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ประเภทของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติกันค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำลำธาร ทะเล สัตว์ป่าค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ประเภทของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น บ้าน รถยนต์ พัดลม ตู้เย็น โทรศัพท์ ของเล่นเด็ก โต๊ะ เก้าอี้ และสิ่งของอีกมากมายค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 2 เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ การดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ เช่น ไม่ตัดต้นไม้ ไม่ทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ ปลูกต้นไม้ ทดแทนเพื่อคืนสู่ธรรมชาติค่ะ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ร่วมกันรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติก หันมาใช้ถุงผ้ากันดีกว่าค่ะ ไม่เผาป่าหรือไม่ทำให้เกิดหมอกควัน หยุดสร้างมลพิษ ทำลายชีวิต ทำลายสิ่งแวดล้อมกันนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 3 เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ การดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ไม่ทำลาย ไม่โยน และไม่วางของเกะกะค่ะ บำรุงรักษา เช็ดทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 4 เรื่องความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมกันค่ะ ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติ เช่น คน สัตว์ ซึ่งมีชีวิตและสามารถเคลื่อนไหวได้ค่ะ ความแตกต่างของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ซึ่งไม่มีชีวิตและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 5 เรื่องประโยชน์และโทษของสิ่งแวดล้อมกันค่ะ มาดูประโยชน์กันค่ะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น ที่อยู่อาศัยของสัตว์ ให้ออกซิเจนกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์ บ้าน ตึก เครื่องใช้ไฟฟ้า และที่สำคัญให้ความอบอุ่นและเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้โทษของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หน้าฝน ถ้าเกิดว่าฝนตกแรงๆ ก็จะทำให้น้ำท่วมได้ค่ะ ส่วนหน้าร้อน อากาศก็จะร้อนแล้วก็จะทำให้เกิดภัยแล้งได้นะคะ ต่อไปเรามารู้โทษของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อสนองความต้องการของตนเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันตรายจากของมีคม อันตรายจากท้องถนนค่ะ ก่อนจะจบการนำเสนอ คุณครูมีวิดีโอ รักโลก รักสิ่งแวดล้อม มาให้เด็กๆดูค่ะ
คุณธรรมจริยธรรมพื้นฐานในสังคมไทย 5 ประการ เสนอตอน รักโลก รักป่า
ปิดเทอมแล้วทำไมหนูยังต้องตื่นเช้าด้วยล่ะคะ
ตื่นเช้าอากาศสดใสดีออกและที่สำคัญนะ วันนี้พ่อจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสาธารณะกันด้วยล่ะ
สวนสาธารณะผมเบื่อแล้วอะครับ ไปสวนสนุกแทนได้หรือเปล่า
แต่สวนสาธารณะที่พ่อจะพาไปวันนี้น่ะ รับรองว่าลูกๆไม่เคยไปมาก่อนแน่นอน
พ่อขานี่มันป่านี่คะ
วันนี้พ่อจะพาลูกๆมาสวนสาธารณะที่แท้จริง พ่อจะพาเราทุกคนมาปลูกป่ากัน
พ่อครับ ทำไมเราต้องมาตากแดดปลูกต้นไม้กันแบบนี้ด้วยล่ะครับ
ใช่ค่ะ ร้อนก็ร้อน น้องฟ้าตัวเปียกเหงื่อหมดแล้วเนี่ย
แล้วลูกรู้ไหมล่ะจ๊ะว่าที่โลกเราร้อนขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยเป็นเพราะอะไร
ร้อนขึ้นเพราะมลพิษค่ะ คุณครูที่โรงเรียนบอกมา
แล้วลูกรู้หรือเปล่าว่าเราจะทำยังไงถึงจะช่วยลดโลกร้อนได้ล่ะ
เราก็ต้องช่วยกันปิดน้ำปิดไฟ หลังจากใช้งานเสร็จแล้วครับ
เก่งมากจ้ะลูก แต่อีกหนึ่งวิธีก็คือการเพิ่มพื้นที่ป่า เพื่อที่เราจะได้มีต้นไม้ไว้สร้างอากาศบริสุทธิ์และดูดมลพิษให้พวกเราเยอะๆไงล่ะจ๊ะ
แต่วันนี้เราปลูกต้นไม้กันไม่กี่ต้นเองนะคะแม่
ลูกลองหันไปมองรอบๆสิจ๊ะ ถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ รับรองว่าต้นไม้จะต้องมีเต็มบ้านเต็มเมืองแน่นอน
อ้ายดีจังเลย ใต้ต้นไม้นี่เย็นสบาย อากาศก็สดชื่นสดชื่น ไม่ร้อนเหมือนกลางแดด
นี่ไงล่ะจ๊ะ ในอนาคตต้นไม้ที่เราปลูกไว้ก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มไม้สร้างออกซิเจนให้อากาศสดชื่นแบบนี้ล่ะจ้ะ
ถ้ามีต้นไม้เยอะๆแบบนี้ อนาคตต้องน่าอยู่แน่ๆเลย
เอาเด็กๆมาทางนี้จ้า มากินขนมแสนอร่อยที่คุณแม่ทำมาให้กันดีกว่านะ พ่อเริ่มหิวจนตาลายแล้วเนี่ย
นี่มื้อนี้แม่ทำสุดฝีมือเลยนะ
คอยดูนะ วันนี้เมฆจะกินให้เกลี้ยงเลย จะไม่สร้างขยะเพิ่มให้โลกแม้แต่ชิ้นเดียว
แหมพี่เมฆปกติพี่เมฆก็กินหมดไม่เคยเหลืออยู่แล้วนะ ช่วงเนี้ยดูพี่เมฆอ้วนๆขึ้นมากด้วยนะเนี่ย
นอกจากการปลูกต้นไม้ เหมือนที่พี่เมฆและน้องฟ้าทำ ยังมีอีกหลายวิธีในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า เช่น ปิดน้ำปิดไฟหลังการใช้งานเสร็จนะคะ
ถ้าพวกเราทุกคนใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีเหตุผล ประหยัด รู้คุณค่า และรู้จักทำขึ้นเพื่อทดแทน เช่นการปลูกต้นไม้ แบบนี้ ธรรมชาติของเราทุกคน ก็จะอยู่กับเราได้นานยิ่งขึ้นนะครับ
นี่ถือว่าเป็นหน้าที่ของทุกๆคนบนโลกที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันด้วยนะคะ
เรามาร่วมกันรักสิ่งแวดล้อม รักธรรมชาติกันนะครับ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย
คนละไม้คนละมือ รับรองว่าเราจะมีทรัพยากรใช้กันไปยาวนาน ตราบนานเท่านานเลยล่ะค่ะ
สำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างที่เราจะต้องทำส่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ กิจกรรมในหน้าแรกนะคะจะเป็นรูปโลกนะคะ มีต้นไม้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ระบายสีตามจินตนาการให้สวยงามค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพที่2ก็จะเป็นรูปบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ให้ทุกคนระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไปนะคะในหน้านี้นะคะจะเป็นการอนุรักษ์นะคะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ คือการรดน้ำต้นไม้นั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะระบายสีภาพต่อไปนี้นะคะ ให้สวยงามตามจินตนาการได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้านี้นะคะจะเป็นรูปต้นไม้นะคะ จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ คัดลายมือตามคำที่กำหนดให้นะคะ จะเป็นคำภาษาอังกฤษและคำภาษาไทยนะคะ อ่านตามรอเบียได้เลยค่ะ Tree ต้นไม้ Tree ต้นไม้ Tree ต้นไม้ นะคะ ให้ทุกคนนะคะคัดลายมือนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ตามคำที่กำหนดให้ได้เลยค่ะ ต่อไปนี้นะคะจะเป็น หน้ากระดาษที่เป็นสีขาวว่างๆไว้นะคะ เอาไว้สำหรับให้พวกเรานะคะ เขียนหรือวาดรูปตามจินตนาการได้เลยค่ะ วาดรูปในที่นี้นะคะให้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ของเรานะคะ นั่นก็คือโลกสวยด้วยมือเรานะคะ เราอาจจะทำสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็ได้ค่ะ ในส่วนของหน้านี้นะคะ จะเป็นการคัดแยกขยะนะคะ จะเป็นรูปภาพที่เป็นการคัดแยกขยะนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ คัดลายมือตามคำที่กำหนดให้มาด้วยนะคะ คำที่เขากำหนดมาก็คือ รู้จักการคัดแยกขยะค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ โอเค ในส่วนของหน้าสุดท้ายของกิจกรรมของเราก็ จะมีรูปโลกนะคะ มี สัตว์นะคะ แล้วก็ มีขยะ ทั้งหมดนี้นะคะ ล้วนเราเรียกว่า สิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ พร้อมด้วยคัดลายมือคำที่เขากำหนดให้มาด้วยนะคะ คำที่เขากำหนดให้ในหน้านี้คือ โลกสวยด้วยมือเรา Save the world โลกสวยด้วยมือเรา Save the world โลกสวยด้วยมือเรา Save the world นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ คัดลายมือแล้วก็ระบายสีมาด้วยนะคะ โอเคนะคะสำหรับสิ่งแวดล้อมนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ในหน่วยของโลกสวยด้วยมือเรานะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็เราก็ยังได้เรียนรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์ของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะแล้วก็รวมทั้งประโยชน์ที่เราได้รับจากสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะมีมากมายเลยทีเดียวนะคะทีนี้นะคะวันนี้มรเบียขอฝากให้กับพวกเรานะคะช่วยกันสังเกตนะคะสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะหรือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรานะคะมีอะไรบ้างนะคะขอให้ทุกคนสังเกตแล้วก็อัดคลิปมาให้กับมรเบียด้วยนะคะหนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะมีอะไรบ้างนะคะขอให้ทุกคนนะคะบอกมาอย่างละ3ชนิดนะคะสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ3ชนิดและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น3ชนิดเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สำหรับกิจกรรมในหนังสือนะคะที่มุรเบียได้ฝากให้พวกเราทำส่งนะคะขอให้ทุกคนทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้กับมุรเบียในกลุ่มด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะมุรเบียขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขและสนุกในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์และสวัสดีค่ะ
สำหรับคำคล้องจองนะคะ ผู้ปกครองสามารถไปเปิดหน้าที่มุรบียะห์ใส่ไว้ในคู่มือในหน่วยนี้แล้วนะคะ ขอให้ไปเปิดในหน้าที่เป็นคำคล้องจอง แล้วก็อ่านตามพร้อมกับมุรบียะห์เลยนะคะ
จากวันนั้นสู่วันนี้ จากคนที่ไม่มีความคิดใด ในสมองมันวุ่นวายแต่สุดท้ายชีวิตของฉันก็เปลี่ยนแปลง ได้มาพบเพื่อนพี่น้อง ที่มีแต่พวกพ้องอันมากมายมีความรักในหัวใจ อบอุ่นได้ด้วยศาสนาที่แข็งแรง อิสลามอบรมพวกเรายืนหยัดกันเถิดพวกเราให้รักเรามีพลังอันเรืองแสง รักอัลลอฮ์มากมายรักนบีจนตายสุดท้ายในชีวิตจะสำเร็จ รักกันจริงจงเตือนรักไม่มีลางเลือนตักเตือนกันจนวันตาย เปรียบเราเป็น ดังต้นกล้า เราโตด้วยกันมาจนสูงใหญ่ หากยืนตรง ไม่อ่อนไหว ลำต้นและกิ่งใบย่อมสวยงาม การเรียนรู้ศาสนา จุดยืนเราต้องกล้าจะยืนหยัด มันจะสวยถูกตอบรับ อัลลอฮ์จะทรงรักผู้ตักวา อิสลามอบรมพวกเรายืนหยัดกันเถิดพวกเรา ให้รักเรามีพลังอันเรืองแสง รักอัลลอฮ์มากมายรักนบีจนตาย สุดท้ายในชีวิตจะสำเร็จ รักกันจริงจงเตือน รักไม่มีลางเลือน ตักเตือนกันจนวันตาย รักอัลลอฮ์มากมาย รักนบีจนตาย สุดท้ายในชีวิตจะสำเร็จ รักกันจริงจงเตือน รักไม่มีลางเลือน ตักเตือนกันจนวันตาย